ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 คาดว่าจะมีผู้เดินทางประมาณ 16 ล้านคน กระทรวงคมนาคมได้เตรียมมาตรการส่วนลดค่าบริการ เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการเดินทาง โดยแบ่งเป็น 2 ประเด็นคือ 1. การให้บริการฟรี 2. บริการส่วนลดค่าบริการต่างๆ โดยกรมทางหลวงได้เสนอยกเว้นค่าธรรมเนียม ผ่านทางบนทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์ ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ 2564 จำนวน 2 เส้นทางได้แก่ มอเตอร์เวย์หมายเลข 7 กรุงเทพชลบุรีพัทยา และมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 บางปะอินบางพลีและพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียน ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีของวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ถึงเที่ยงคืนของวันที่ 4 มกราคม 2564 รวมระยะเวลา 6 วัน กรมเจ้าท่าให้บริการเรือข้ามฟากฟรี จากท่าเรือปากคลองสานท่าเรือกรมเจ้าท่า วันละ 3 เวลา ช่วงเวลา 6:30 น.ถึง 8:30 น.เวลา 11:30 น.ถึง 13:30 น.และเวลา 16:30 น.ถึง 18:30 น.เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง 5 มกราคม 2564 ด้านองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.จัดรถรับส่งประชาชนเพื่อสวดมนต์ข้ามปีในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ถึง 1 มกราคม 2564 โดยขยายเวลาให้บริการถึงเวลา 2 นาฬิกาเฉพาะพื้นที่จัดงานเคาน์ดาวน์และบริเวณท้องสนามหลวงค่ะ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.บริการที่จอดรถฟรีณท่าอากาศยานในความรับผิดชอบของทอท.ดังนี้ 1. ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บริเวณลานจอดรถระยะยาวโซน C รองรับได้กว่า 600 คัน วันที่ 29 ธันวาคม 2563 ถึง 4 มกราคม 2564 และจัดเตรียมรถชัตเทิลบัสให้บริการภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ไปยังอาคารต่างๆให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และท่าอากาศยานดอนเมืองบริเวณอาคารจอดรถ 5 ชั้น รองรับได้ 120 คัน วันที่ 29 ธันวาคม 2563 ถึง 4 มกราคม 2564 และ 3 ท่าอากาศยานภูเก็ต บริเวณลานจอดรถยนต์ณอาคาร X Terminal วันที่ 29 ธันวาคม 2563 ถึง 4 มกราคม 2564 นอกจากนี้ทอท.ยังได้จัดโครงการพาน้ำพริกกลับบ้าน จัดเตรียมภาชนะขนาดปริมาตรบรรจุไม่เกิน 100 มิลลิลิตร เพื่อให้บริการผู้โดยสารที่นำอาหารพื้นบ้านที่อยู่ในภาชนะที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือมีขนาดเกิน 100 มิลลิลิตร ให้สามารถนำเข้าไปยังห้องโดยสารอากาศยานได้ในวันที่ 1-3 มกราคม 2564 สำหรับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้จัดกระเป๋าส่งความสุขขนาดใหญ่ 10,000 ใบ ณ สถานีหัวลำโพง เริ่มวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ทางนี้บขส.ได้มีโครงการคุ้มครองทั่วไทยคุ้มใจให้สุข โดยมอบวัตถุมงคล 999 เหรียญให้แก่ผู้โดยสารที่ใช้บริการ ณ สถานีขนส่งหมอชิตอีกด้วยค่ะ